อันนี้ชาจ๋าได้ข่าวว่าสัญญากับทางช่อง
ค่ะ
ไปเลยไปเลย
สามหมดแล้ว
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ก็สัญญาหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆค่ะ
อันนี้เราจะ
เราไม่ได้ไป
สิ้นสุดไปประมาณต้นเดือนมีนามั้งคะหนูจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ผู้ใหญ่
ก็อาจจะอายุด้วย <laughs> เราก็อยู่มา10 ปีแล้วเนาะเราก็อยากจะลองแบบเปิดกว้าง เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ลองมาทำอะไรที่อาจจะหลากหลายมากขึ้นค่ะ ใช่
จริงๆผู้ใหญ่ได้ชวนไหมว่ามาเซ็นสัญญากันต่ออะไร
จริงๆก็มีคุยกันค่ะ คือจริงๆคุยปรึกษากับพี่ดิวปรึกษากับที่ช่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบยังไงดีหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแล้ว แล้วก็เข้าไปคุยกันก็โอเคค่ะ
สำหรับการทำงานของเรากับทางช่องต่อไป
แรกๆมันวงวงไหมแรกๆมันวงวงไหมลูก
เออ โหวงไหมยังค่ะ <laughs> ยังไม่รู้สึกใช่
ยังไม่โหวงยังไม่โหวงนะ
เออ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 
คือจริงๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งเข้าไปหาช่องมาด้วยค่ะ
อ่า
ก็เลยยังรู้สึกว่าช่องก็ยังเป็นแบบเป็นบ้านที่อบอุ่นของเรา
แสดงว่าสัญญาใจก็ยังมีอยู่
สำหรับการทำงาน สำหรับการทำงานการวิชาต่อไปกับช่องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อุ๊ย ยังไม่ได้แต่ไม่ได้
ยังไม่
detail ตรงนั้นเลยค่ะ แต่ว่าเราพร้อมที่จะกลับไปร่วมงานกับช่องเสมอ
โอกาสอื่นๆเหรอลูกณิชาสำหรับที่อื่นๆมีเข้ามาหรือยัง
โอเค ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆก็เปิดรับค่ะ อะไรที่แบบท้าทายสนุกอะไรตอนนี้คือพร้อมแบบพร้อมเล่นมาก
ตอบตกลงไปบ้างหรือยัง
เออยังค่ะ
หมายถึงสัญญา
<laughs> ยังค่ะ
ถ้าเป็นสัญญาที่ทางช่องอื่นๆติดต่อมามีบ้างไหม
ไม่
โอ้คิดว่าน่าจะเป็นอิสระไปก่อนค่ะ เพราะเราอยากลองอะไรใหม่ๆแบบ explore ด้วยว่าโลกตอนนี้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว say yes ไปกับโปรเจกต์ไหนบ้างหรือยัง
แต่ ยังไงบ้างสำหรับงาน
จริงๆมีหนังค่ะ ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ไปกับช่องอื่นๆใช่
แต่เปิดรับ ไม่ปิดการ
ไม่ปิดกั้นอะไรเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบฟรีแล้วก็
เออ เฮ้ย
อะไรนะ
พร้อมปะทะ
ใช่อยากทำงานอยากตอนนี้อยากทำงานมากค่ะใช่
เออ
อะไรที่เราอยากทำ
ที่สุดนะตอนนี้
ร้องเพลงไหม
จริง
อ๋อ ณิชาร้องเพลงได้
<laughs>
เออลองไหมเออ
คือ ก็จริงๆหลักๆก็คงจะเป็นการแสดงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้ามีอะไรสนุกสนานมาชวนก็รับพิจารณาทุกอย่างเลย
เออ
ใช่
โอเคประมาณนี้นี่ไหม
ค่ะ
ไหมประมาณนี้นะ
แล้ว
ช่วง
ช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ชีวิตช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยกับพี่โน่
สงบนิ่งดีค่ะ
สรุปนี่คือยังไงคะ
ก็
คู่เรา
คือคู่เราคือยังไงคะ
เออ
ก็
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
จริงๆพี่โน่ทัวร์คอนเสิร์ตค่ะส่วนตัวหนูเองก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็ชิลๆอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะใช่
อ่าใช่ เออ เพราะหนูร้อน
พอหนูร้อน หนูก็อยู่แต่บ้านแล้วก็เปิดแอร์
<laughs> เออ เออ
อันนี้เรื่องจริงหรือว่ามุก
เรื่องจริงอยู่แล้วก็
เรื่องจริง
เหงาไหมยังไง
คือ
เออ
ว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ทุกคนสนุกสนานรื่นเริงเฮฮากันอะไรเงี้ย
จริงๆก็ไม่นะคะ จริงๆบ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลย หรือว่า ก็เยอะค่ะ
เออ
โอเค
ใช่แค่อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นฉ่ำช่วงนี้ก็มีความสุขมาก
ก็มีความสุขละ
เออ
โอเค
เก่งมาก
แต่อยากเห็นณิชากับโตโน่เล่นละครคู่กันอีกนะ
ๆโอ้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมพี่ชา
เพราะหนูเป็นอิสระแล้ว
เออ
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 มีโอกาสไหม
มีแล้ว
ยังค่ะยัง
อ๋อเหรอ
โอ้โห
โอ้เท้าเอวีนเลย
สร้างข่าวมาก
เท้าเอวีนไปเลยหนึ่ง
เดี๋ยวอะไรพูดไม่ได้
ยัง
เออ
แล้วเดี๋ยวข่าวไปเขียนไปหมดแล้วนะเนี่ย
เนาะยัง สรุปว่ามีไม่มี
ไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มี
โอกาส โอเค
เออ
ค่ะใช่
รอนะ
โอเคก็ให้รอติดตามเนาะ
ค่ะรอค่ะ
เออ
โอเคแม่
ค่ะ
โอเค
โอเค
เขาต้องไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยอ่ะ
ยังมีอีกอันนึงอ่ะสู้ไป
เฮ้ยหนี
หนีเลยหนี
อะไรไปไหน
รอเล่นรอ
อ่ะ
จะไปไหน
โห
ฮันโซฮีเหมือนฮันโซฮีเมืองไทยจบ
โห
เออ
เออ
รูปที่เมาอ่ะ
ความสวยความสวย
ความสวยเออ
ความสวย
ความสวยเหมือนฮันโซฮี
อ่ะตอนเมาด้วยอ่ะ
เออ
ตอนเมาด้วย
ตอนมองด้วย
เอ
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
อ
เออ
เป็น part หนึ่งของการ explore การใช้ชีวิต
โอเค
เออ ตอบได้ดี
เราก็เกิดมาชีวิตหนึ่งเราก็ทดลองอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างหลาย ๆด้าน อยู่ในขอบเขตที่พอดีและมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด
เออ เออ
ก็โอเคค่ะ
เขาบอกว่า
แต่ไม่บ่อยเนาะไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยค่ะ เดี๋ยวทำงานไม่
เออ
แต่หลายคน
ได้
love energy นิชารั่วแบบนี้
โหนั่นคือครั้งแรกในชีวิตค่ะที่เป็นแบบนั้น
อ้าวเหรอ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าไม่อยากเป็นอีก
โอเค
เออแล้วคุณพี่เขาว่าไงเราไปรั่วขนาดนั้น
คุณพี่เขาก็บอกว่าเออเต็มที่ดีเหมือนกันเนาะ
<laughs> เขาไม่บ่นเรานะ
ก็ไม่เคยเห็นภาพที่ของเรา
ไม่บ่นค่ะเขาก็บอกว่า
เออ
แบบ explore ให้เต็มที่เลย
โอ้โห ใช้คำได้ดี
แต่ก็คือว่าหลังจากนี้
แล้ว มัน
เขาจะไปแล้ว
โอ้ไม่เป็นใครหรอกค่ะ เป็นณิชาเนี่ยแหละค่ะ
เออ
โอเคไหม
แล้วพอหลังจากวันนั้นมันเข็ดหรือว่าอยากจะมีอีกไหม
อยากไป explore ต่อ
อยากไปอีกต่อ
เออ
ไม่มีแล้วหรือว่า
ขอ explore ใน way ที่อาจจะมี limit ที่พอดีขึ้น
เออ
เพราะวันนั้นมันจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เออใช่รอ
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะนิ
ขอบคุณนะ
คะ
ชา
คะ